ค่ะพี่น้องตอนนี้กะอยู่วัดหลวงปู่ทิมเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้กะรอเลขธูปเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงจะไปตำน้อยสามห้องลวดยันลาวเนาะค่ะพี่น้องก็สิประมาณนั้นล่ะเทิงตำน้อยตำลาวล่ะพี่น้องจักตำหยังแน่ล่ะใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะมื้อแลงผู้ใดที่จะไปตำน้อยหรือว่าตำลาวก็ขอให้มีโชคเนาะค่ะบุญกุศลใดที่เจี๊ยบได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้ไปเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านค่ะบ่มีหยังให้ค่ะพี่น้องมื้อนี้นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ไปถวายผ้าไตรเนาะค่ะแล้วก็ทำบุญโลงศพทุกสิ่งทุกอย่างก็อนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะมื้อแลงผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่แนวทางที่เจี๊ยบให้ไปเนาะค่ะตำลาวก็ขอให้แตกสามตัวตรงต้องมาเนาะค่ะพี่น้องขอให้ได้เด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสามตัวหรือว่าสองตัวค่ะอนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้องสาธุ สาธุ สาธุ บุญกุศลที่ได้เดินทางไปเฮ็ดเนาะค่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดมาประมาณสี่วัดแล้วเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายสองเนาะค่ะพี่น้องบ่ายโมงบ่ายสองแล้วล่ะอืมเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าไปจุดเลขธูปไว้อ๋อบ่ายสองแล้วพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายสองเนาะค่ะรอแป๊บนึงเพราะว่ามื้อแลงจะไปตำน้อยเนาะค่ะยันตำลาวเนาะค่ะพี่น้องชีวิตเจี๊ยบบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะนอกเหนือจากการทำงานเนาะค่ะก็ทำบุญค่ะเดินสายทำบุญค่ะโชคลาภก็ได้จากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะตามสถานที่ต่างๆที่เพิ่นเมตตาเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ศรัทธาในโตเจี๊ยบเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญมาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าเทียนพรรษาแล้วก็ผ้าไตรเนาะค่ะพี่น้องผ้าไตรชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่เนาะค่ะพี่น้องก็อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะกับพี่ที่อยู่เมืองนอกเนาะค่ะประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะที่ร่วมทำบุญมาครั้งนี้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นผ้าไตรเทียนพรรษาหรือว่าปัจจัยในการไหว้บวงสรวงซื้อผลไม้รากไม้เนาะค่ะพี่น้องงวดที่จะถึงก็ขอให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะรัฐบาลงวดนี้จะพยายามค่ะพี่น้องจะให้แตกสามตัวให้ได้เพราะว่าพี่น้องจะได้บ่ต้องหาใส่ทุนหลายเนาะค่ะในการซื้อเนาะค่ะพี่น้องก็ซื้อสองตัวมันก็ต้องซื้อตัวหนึ่งก็เป็นร้อยเป็นพันเนาะค่ะพี่น้องเป็นหมื่นมันจังสิได้จับเงินหมื่นเงินแสนเนาะค่ะเอาง่ายๆก็ถ้าซื้อสองตัวมันใส่เงินหลายค่ะถ้าสามตัวตัวละยี่สิบบาทตัวละร้อยสองร้อยก็ยังได้เป็นแสนเนาะค่ะพี่น้องจะพยายามให้แตกสามตัวตรงเด้อพี่น้องแต่ใดๆก็ตามแต่ก็สุดแล้วแต่บุญที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างร่วมกันเนาะค่ะก่อนมื้อหวยออกก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องทำบุญเนาะค่ะอย่าแบบอย่าเว้าคำว่าศรัทธาเนาะค่ะถ้าใจเฮามันบ่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องคำว่าศรัทธาไผก็เว้าได้แต่ศรัทธาก็ต้องกระทำนำเนาะค่ะในการสร้างบุญบารมีให้อ่าเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่วัดหลวงปู่ทิมจะพยายามตัดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องอันนั้นก็จะเป็นองค์หลวงปู่เนาะค่ะพี่น้องข้างหลังเจี๊ยบก็จะเป็นองค์หลวงปู่เนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นล่ะ ตั้งกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง ชีวิตบ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง อยู่แต่วัด อย่างมื้อนี้ก็เฝ้าวัดล่ะ น่าจะออกจากวัดประมาณสี่ห้าโมงแลงนั่นล่ะ คิดว่า รอเบิ่งเลขธูปแป๊บหนึ่ง ผู้ใดมาก็ทำบุญก็อยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะกลับมาทำบุญวัดระหาดไร่เนาะค่ะ ทำบุญโลงศพไร้ญาติแล้วก็ทำบุญอ่าสร้างพระเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เห็นกำลังสร้างพระเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ถวายผ้าไตรสังฆทานไปเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยค่ะ ตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย สี่วัดล่ะ ว่าสิไปวัดที่ห้าคือสิบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง คือสิบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง ตกใจงูเบิดกู เสียงไหลเสียงหลงเบิดหามึงไปอยู่ไสก็มีแต่งู อยู่วัดก็บ่วิดงู อืม รวยๆรวยๆพี่น้อง เหลือบไปมันก็รวยรวยรวยไปเลย รอเลขธูป เมื่อกี้ก็ทำบุญตามจุดต่างๆไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่ามันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ การที่เจี๊ยบได้มาทำบุญวัดระหาดไร่เนาะค่ะพี่น้อง อยู่ซื่อๆมื้อเช้าก็คิด เอ้า ไปทำบุญวัดระหาดไร่ เจี๊ยบเชื่อว่าเป็นเพราะองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ องค์ที่เจี๊ยบนับถือเนาะค่ะ ทุกพระองค์ล่ะค่ะ ที่เพิ่นอยากให้เจี๊ยบมีโชคมีลาภเพิ่นก็เอิ้นไปเอาค่ะ กะแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบได้ขอท่านปู่พญายักษ์วัดเขาสิงโต แล้วก็ปู่พญานาคราชเนาะค่ะ วัดเขาสิงโต ท่านแม่เจ้าธรรม ท่านพ่อเจ้าธรรม แล้วก็ท่านปู่ฤาษีสามพี่น้องเนาะค่ะ อยู่วัดเขาสิงโต ให้พี่น้องยึดเลขวัดเขาสิงโตเป็นหลักเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะ ขอไว้เก้างวด เพราะว่าปีที่แล้วเจี๊ยบขอเก้างวดก็ได้เก้างวดติดเนาะค่ะ ตกมาปีนี้เพิ่งไปขอท่านปู่เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ขอท่านปู่ก็จักสิไปพึ่งบารมีไผเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าการที่เจี๊ยบเดินสายทำบุญบ่ว่าจะเป็นค่ากิน ค่าอยู่ ทุกสิ่งอย่างในการทำบุญล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินแล้วก็ปัจจัยแบบก็เยอะอะค่ะพี่น้อง อืม ก็ประมาณนั้นล่ะ ปีที่แล้วก็ให้พี่น้องวิดหนี้วิดสินมาหลายท่านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ให้แนวทางแต่ปีที่แล้วยันปีนี้เนาะค่ะ ผู้ใดที่คอมเมนต์ว่าข้อยบ่มีจิตเมตตา ถามกลับเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเคยไปขอเงินเขามาทำบุญเติมน้ำมันซื้อกินซื้ออยากบ่แค่นั้นล่ะ ก่อนจะว่าอิหยังก็เบาได้เบานะคะ เบาบ่ได้บักกอกสิสับหัวนะคะ ถ้าเบาบ่ได้ก็บักกอกนี่ล่ะสิสับหัว อยู่ในวัดเดะนี่ยังส่ำนี้ พยายามสำรวมแล้ว แต่บางเทื่อมันก็เกินไปค่ะ คันมือเนาะ กับพวกที่ปากบ่ดีนี่ คนเฮาปากบ่ดีก็ให้อยู่ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง อย่าสิไปว่าผู้นั้นผู้นี้เถาะ เป็นหยังคนอื่นคือถูกเลขเจ้าของคือบ่ถูกเลขก็เจ้าของเอาเวลาที่แบบ เอาเวลาที่ยังมีลมหายใจอะนินทาว่าร้ายผู้อื่นไงบ่เอาเวลาที่ยังมีลมหายใจเหลืออยู่น่ะ ไปทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของมันก็เลยบ่ถูกเลขคือคนอื่น คนที่เขาถูกเลขน่ะ เขาทำบุญแบบ ทำบุญแบบสุดๆอีหลีเด้พี่น้องเขาจั่งสิถูกคุงวด อืมอย่างข้อยอยากถูกเลขข้อยยังต้องทำบุญ ไกลปานใดข้อยก็ไป เปลืองเงินเปลืองคำปานใดข้อยก็ไป เพราะว่าใจที่ศรัทธา อืม สมัยแต่กี้บ่ได้มีแบบ บ่ได้ถูกเลขขนาดนี้ดอกพี่น้อง สมัยแต่กี้ก็ใช้เงินในการทำมาหากินทำบุญ พอเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่พญานาค องค์เทพเทวาเพิ่นเห็นว่าเรามีความตั้งใจที่อยากสร้างบุญบารมี เพิ่นก็ประทานโชคลาภให้เองนั่นล่ะพี่น้อง คนอื่นบ่เห็นก็ช่างค่ะ แต่เทวดาเพิ่นเห็นค่ะพี่น้อง อืม ข้อยก็ลองใจคนมามาหลายแล้วล่ะ คุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีไผมากวนใจข้อยแล้วล่ะ อยากรู้ว่า ผู้ใดเข้ามาในชีวิตเราโดยที่หวังผลประโยชน์หรือบ่หวังผลประโยชน์ก็ให้ลองใจมันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันเป็นคนดีมันก็ดีอยู่หั้นล่ะ ถ้ามันชั่วเดี๋ยวธาตุแท้มันก็ออกมาเนาะค่ะพี่น้อง ทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟค่ะ อืมมานั่นแหละ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งเลขธูปข้อยก่อนเด้อ เดี๋ยวก็ทำบุญแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านละ เพราะว่าระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ ผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญก็ ทักไปในเพจเนาะค่ะ เพจกะแล้วแต่เจี๊ยบทุกช่องทางเนาะค่ะ ที่มีชื่อว่ากะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง Facebook นาคนาคีกันหาโคตมะเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นค่ะ โชคดีร่ำรวยเย็นนี้ค่ะพี่น้องเฮงๆรวยๆค่ะ